สวัสดี YouTube นะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ หลังจากที่ เราไม่ได้ทำ vlog กันเลย เป็นระยะเวลาเกือบ 1 เดือนเต็มๆนะครับ เพราะว่า ขอรถไปก็ไม่ได้ด้วย <laughs> มีฟีเจอร์หนึ่งที่อยาก มานำเสนอเพื่อนๆเอามาให้เพื่อนๆดูกันนะครับสำหรับคนที่มาหลังไมค์กับผมว่าซื้อ 330 330e ไปแล้ว หรือว่า ซื้อซีรีส์3 G20 เนี่ยไปขับแล้วนะครับ ฟีเจอร์หนึ่งที่รู้สึกว่า อันนี้ไม่โคตร cool เลยนะครับ เจ๋งมากเลย แล้วผมก็รู้สึกว่าผมได้ใช้แล้วชอบมากนะครับ เราจะเจอฟีเจอร์เนี้ย ได้ในรถหลาย ๆ รุ่น เช่นซีรีส์7 X5 Z4 ที่เคยขับก็มีนะครับ ใช้งานให้ดูนะครับว่า ไอตัวฟีเจอร์ตัวนี้ใช้งานยังไงนะครับ ซึ่งตอนนี้ในบ้านผมเขากำลังทำบ้านอยู่ และปกติเวลาเราขับรถเข้าไปเนี่ย มันมีวงเวียนคือมันจะวนแล้วก็เอาหัวออกมาได้ใช่ปะแต่ตอนนี้ มันเข้าไปแล้วมันวนไม่ได้นะครับ เพราะมันก็จะติด กระเบื้องติดอะไรพวกนี้คือมีสิ่งกีดขวางเยอะมาก แต่ว่าเวลาเราจะถอยออกมา เราก็ขี้เกียจมองเพราะว่ามันมืดใช่ปะเราก็ใช้ฟีเจอร์ตัวนี้แหละ ที่เราขับเข้าไปปุ๊บ แล้วให้รถมันถอยออกมาเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูกันว่าทำกันยังไง ก็เดี๋ยวเราจะขับรถเข้าไปในบ้านก่อนนะ ขออนุญาตปิดไฟนะครับ นี่เลย เราก็จะขับเข้าไปในบ้านก่อนนะครับ มันก็จะเนี่ยขับไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ เนี่ยพอเราขับเข้ามาปุ๊บ นะครับ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆดูกัน ว่ามันจะมีของวางกันอยู่มากมายเลยเห็นไหม เนี่ยแล้วก็มีรถจอดนะครับ ขับเข้าไปแล้ว เวลาเราจะรถออกมาเนี่ย เราก็จะ ต้องถอยออกอย่างเดียวเนี่ย ปกติมันมีวงเวียนนี้นะครับ แล้วผมจะวนรถออกมาได้ อันนี้ก็มีรถจอดอยู่เห็นไหมเป็นแคมรี่จอดอยู่คันหนึ่ง แล้วก็มีตัว เหล็กที่เอาไว้ปีนไปทำงานด้านบนนะครับ นี่ผมก็จะ อ้อมมาข้างๆวงเวียนนี้ไว้นะครับ แล้วผมก็จะจอดรถไปอย่างนี้ใช่ไหม จึง เอาล่ะครับ ตอนนี้คือรถเราก็จอดแบบนี้ คือให้ว่าเหมือนเราขับรถเข้ามานะ แล้วก็มีอ้าวเฮ้ยมีรถจอดอยู่ ไปไม่ได้เพราะว่าติดตัวเครนตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีรถจอดอยู่ด้วยทำให้เราวนวงเวียนไปได้เราก็ต้องถอยออก เห็นไหมเราต้องถอยออกไป จื้อกลับไปแล้วก็ออกไปถึงนู่นเลยนะครับ นี่นะครับ เส้นทางเขาก็จะแบบ ประมาณนี้ ก็จะมืดๆหน่อยก็คือถอยออกมา เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนะครับ เป็นกล้องตัวเดียวนะครับ ต้องขอโทษด้วย นี่เลยก็จะถอยออกมานี่ ประมาณนี้ต้องหลบสิ่งกีดขวางอันนี้นะครับ แล้วก็ถอยออกไป ด้านนอกด้านนู้นนะครับ
อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะมาใช้ โหมด reversing assistant กันเลยนะครับ ว่า reversing assistant ตัวนี้ ใช้ยังไงนะครับ ง่ายมาก โอเค เดี๋ยวเรามาทำให้ดูกันนะครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้า home ใช่ไหมครับ พอเราเข้าเกียร์ R ปุ๊บ แล้วมันจะมีปุ่มคำว่า reversing assistant ตัวนี้มานะครับ ให้เรากดเข้าไป ปุ๊บ แล้วเราก็รถมันจะจำนะครับผม แล้วเราก็ปล่อยเบรกได้เลย เห็นไหมฮะ ถอยแล้วนะ โดยที่เราไม่ต้องจับอะไรเลยนะ เดี๋ยวเราปรับเป็น 0.5 ก่อนอ่ะ เราไม่ได้ถอยเลยนะอ่ะ ถอยไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเราจะทำการปลดมานี่ผมแตะเบรกเลี้ยงเลี้ยงเลียไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันรถมันเร็วเกินไปนะครับ โอเค นี่นะครับ เขาจะถอยกลับไป ผมยังแตะเลียเบรก คือทุกคนที่ใช้รถซีรีส์3เนี่ยก็สามารถที่จะเลียเบรกนะครับ ได้เรื่อยๆ ก็คือแตะเบรกไว้ ในกรณีที่แบบกลัวว่ามันจะเร็วเกินไป คือรถมันจะถอยเร็วเหมือนกันนะ ถ้าเกิดเราไม่แตะเบรกอ่ะ อันนี้เพื่อความชัวร์เราก็จะแบบโอเคเลียคันเร่งเลียเบรกไปเรื่อยๆนะครับ นี่ มันก็จะหมุนไปเรื่อยเว้ย พวงมาลัยแม่งก็หมุนเองเว้ย โดยที่ มือเรานี้แบบไม่ได้จับอะไรเลยนะเว้ย นี่นะครับ ถอยไปเลยยาวๆ ไม่จับเลยนะพวงมาลัยเราไม่จับเลยนะครับ ถอยยาวๆไปเลยครับ หมุน ออกไป เนี่ย ถ้าเราไม่แตะเบรกเลยแม่งเร็วเหมือนกันนะ มันจะเร็วเหมือนกันนะครับ แบบที่มันแบบเนี่ย เห็นไหม พอหมดแล้วปุ๊บเขาจะขึ้นว่า end of route reach นะครับเมื่อกี้อ่านไม่ทัน ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็ซึ่งโหมดเนี้ยนะครับ มันจะเป็นโหมดที่น่าใช้มากในกรณีที่แบบ ไม่มีคนไม่มีสัตว์เดินตัดด้านหลังหรืออะไรอย่างเงี้ย คือให้รถมันถอยของมันไปได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แบบให้ชัวร์ว่ามันไม่มีอะไรมากีดขวางนะครับ คือเราเองเราก็ต้องระวังเองด้วยในกรณีที่แบบมีคนเดินผ่านด้านหลังไหมมีหมามีแมวมีอะไรพวกนี้เราก็ต้องแบบระมัดระวังด้วยตัวเองด้วยนะครับ คือเราก็อาจจะต้องแบบเลียเบรกไว้หรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดผมใช้งานจริงๆผมก็แค่แบบนั่งกอดอกนะครับแล้วก็แบบให้มันถอยของมันไปเองได้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นฟีเจอร์หนึ่งที่ ใครซื้อ G20 เหมือนผมไปนะครับ ก็ไปลองใช้กันดูได้นะครับ คือคูลมากนะฮะแล้วก็ใครที่แบบใช้ BMW Connected อยู่อะ เราสามารถเปลี่ยนชื่อของ BMW Assistant ได้โดยที่ไม่ต้องเรียกว่า Hey BMW นะ ก็แค่พูดว่า Hey จุดๆๆหรือว่าแบบ อะไรก็ได้อะชื่อที่คุณอยากตั้งขึ้นมานะ แต่ของผมเนี่ยจะเป็น M นะครับ ใช้ชื่อ M นะครับ
Hello. What can I help you with?
Turn on the radio.
Cool.
Cool Fahrenheit. ก็เป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจสำหรับคนที่ใช้ G20 อยู่นะครับ คนที่คือตอนนี้ผมได้รับ message หลังไมค์เยอะมากนะครับ ที่มาหลังไมค์กับผมว่าเนี่ยดูคลิป 330e 320 ดีเซลแล้วก็ไปซื้อตามนะครับ แบบดูแล้วอยากได้เลย แล้วก็ไป test drive กัน แล้วก็ไปซื้อกัน คือตอนนี้ผมอยากบอกว่าผมมีเพื่อนเยอะมากนะครับ มีเพื่อนที่แบบขับซีรี่ย์3เหมือนผมเยอะมากนะครับ <laughs> แล้วก็มีอะไรก็มาแชร์มาแลกเปลี่ยนได้ในคอมเมนต์หรือว่ามีอะไรก็ส่งมาได้ใน IG หรืออะไรพวกนี้ผมก็ตอบให้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่แบบ direct มาทาง IG อยากตัดสินใจซื้อรถ compare รถรุ่นนี้อยู่กับอะไรอะไรยังไงอะไรเงี้ยผมก็สามารถที่จะแบบให้ไอเดียกับเพื่อนๆได้ หรือว่ามีอะไรแบบเพื่อนๆมีอะไรอยากมาแลกเปลี่ยนกับผมหรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถที่จะส่งมาหลังบ้านใน IG ก็ได้ในคอมเมนต์ใน YouTube ก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะไปนั่งไล่ตอบไล่อะไรพวกนี้ให้นะครับ ก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนก็น่าจะส่งมาคุยแล้วก็ได้คุยกันหลายคนแล้วล่ะครับ เกี่ยวกับเรื่องรถรุ่นนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามที่แบบนะได้มีเพื่อนเยอะขึ้นอีกหลายคนเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามของเพื่อนๆด้วยประมาณนี้เราไม่ได้มี production อะไรหวือหวานะครับ หลังๆมาเพราะว่าต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยเพราะว่า มันก็มีเรื่องงบประมาณเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเราผมเองผมก็ทำคลิปโดยที่ใช้เงินของผมเองนะครับ ไม่ได้มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับรถก็เอามา test อะไรพวกนี้คือผมก็ทำคอนเทนต์ของผมเอง สมมุติว่าจากที่เพื่อนๆได้เห็นบางคลิปที่แบบมี low shot มีแบบขับรถถ่ายอีกคันนึงหรืออะไรอย่างเงี้ย อันนั้นมันเป็น budget ของส่วนตัวของผมเองที่อยากพัฒนาคอนเทนต์แล้วก็อยากพัฒนารูปแบบของรายการหรือว่าอะไรพวกนี้ครับ ให้มันดูมีความสวยงาม มีความมีอะไรมากขึ้นเพื่อสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็Response กับคอมเมนต์ต่างๆ ด้วยที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าอยากเห็นรูปรถมากกว่านี้ อยากให้มันแบบมี detail ในการถ่ายทำมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็ทำให้นะครับผม แต่ว่าตอนนี้ไม่มีงบแล้ว <laughs> จะบอกว่าไม่มีงบแล้วจะกลับมาเป็นแนวแบบถือกล้องพูดเหมือนเดิมแล้วนะตอนนี้จะถือกล้องพูดเหมือนเดิมแบบนี้แล้วนะครับ ก็กราบขอโทษด้วยสำหรับคนอาจจะไม่ปลื้มกับบางคนที่แบบเข้ามาดูแล้วแบบฉันอยากได้คอนเทนต์รถที่แบบมีเห็นรูปรถมีคนถ่ายดีๆ production ดีๆอะไรเงี้ยสปอนเซอร์ไม่เข้านะครับ เป็น budget ผมเองนะครับ ผมแค่ทำช่องขึ้นมาเพื่อที่จะอยากเล่าเรื่องรถแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดกับเพื่อนๆเท่านั้นเองไม่ได้แบบ
คืออยากมี production ที่สวยหรูแหละแต่ budget มันไม่ได้จริงๆนะครับ ผมก็แค่รู้สึกว่า ต้องขอโทษด้วยกับเพื่อนๆที่แบบ ไม่โอเคกับตรงนี้นะครับ มีหลายคนมากที่มาเมนว่าเสียงไม่ดีบ้าง production ไม่ดีบ้างทำไมรูปรถน้อยอะไรแบบต่างๆเนี่ยคือมันมีเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็มีเรื่องทีมงานที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย มีทีม edit มีทีมถ่ายทำ มีคนขับรถอะไรอย่างเงี้ยมันหลายอย่างนะครับผมก็จะทำเท่าที่ทำได้ละกัน ใครอยากใครชอบใครอะไรอย่างนี้ก็ โอเค ก็ขอบคุณนะครับส่วนใครที่ไม่ชอบอะไรก็กราบขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเคครับงั้นฝากไว้เท่านี้กัน <laughs> บ่นเยอะนิดนึงนะ ฝากไว้เท่านี้กันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Sinassada ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์นี้ต่อไป ผมจะพยายามหารถมาให้ได้นะครับ ช่วงนี้ก็ขอรถไปหลายคันเลย ก็ไม่ เงียบไปเลย <laughs> เงียบไปเลยหลายคันเลยนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตาม แล้วยังไงเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ